สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ <laughs> นี่อันนี้ น้องๆนะ คือน้องๆอายุน่าจะน้อยกว่าผมทุกตัวแล้วเนาะก็น้องๆน้องๆเพื่อนๆนะนี่อันนี้กำลังอักน้ำอยู่เลยนี่น้องสาวผมอยู่นู่นเนี่ยอยู่ข้างในเลย เดี๋ยวนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวเข้าไปใกล้ กลัวมานั่นชิบหายแล้ว กลัวเปียกไม่ใช่กลัวไม่ใช่กลัวเปียกหรอกกลัวเปื้อนนะ <laughs> นี่คุณแม่นะคุณแม่น้องสายนะครับคนนี้ เออเอ้ยไม่ใช่คุณแม่น้องสายนะนะเหมยนะตัวนี้ มองไม่ออกเลยมีอันนั้นด้วยกันเนี่ย นี่แม่ปลานะตัวนี้นี่ น้องสาวผมอยู่เพ่เนี่ยอยู่นี่นี่อ๋อน้องหลับฝันดีเลย เดี๋ยวถ่ายให้ไกลๆดีกว่าเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ได้ดูกันได้ชัดนะครับ ถ้าถ่ายไม่ไกล เอ่อดูได้ไม่ชัดเพราะว่าในมือถือเนาะในมือถือของผมก็ถ่ายก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ <coughs> ถ้า เพื่อนๆคนไหนนะอยากให้ผมได้ชัดกว่านี้ก็สนับสนุนมาได้นะ สนับสนุนแล้วเขียนในเออ เขียนในวิดีโอนี้เลยนะว่าเออสนับสนุนนะครับ เออสนับสนุนผมได้ ถ้าไม่สนับสนุนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ให้ดูทุกวันนะ เพื่อนๆคนไหนชอบช้างแบบนี้นะถ้า ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนอีกที่ชอบนะครับก็บอกต่อๆกันมานะให้มาติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูตลอดช่องเล่นกล้องนะครับ เอ่อเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะว่าผมได้อยู่กับ น้องไซนานไหม น่าจะหมดเดือนนี้นะครับผมก็จะไม่อยู่แล้วเนาะเออก็ ขออภัยเพื่อนๆเนี่ย ว่าก็ต้องแบบ ยังไง ช้างของเราเราปล่อยเช่าด้วยเนาะก็ให้แบบ คนที่เราเป็นซื้อแบบหุ้นส่วนกันมาดูแลด้วยนะครับ เพื่อมา ก็ได้รายได้เนาะได้รายได้ในการดูแลเนาะ ได้ก็ได้ก็พอประมาณอยู่นะครับ ได้ไม่เยอะแต่ว่าก็พอ พอกินได้นะดีกว่าอยู่ที่บ้านเลยนะครับ <laughs> ดีกว่านิดหนึ่งที่บ้านนี่เพราะว่าที่บ้านเราก็ต้องไปดูในป่ามังกายเนาะเพื่อนเอออันนี้เข้าใจ เข้าใจด้วยแล้วอยู่ที่นี่ไม่ต้องไปหาอาหารให้มันเนาะ ก็มีคนซื้อให้เราบริษัทซื้อให้เราแล้วเราก็แค่ ยกมาให้อย่างนี้นะครับ แล้วได้กินกล้วยได้กินแตงโมอย่างนี้ด้วยเออดีด้วย ดีอย่างนี้นะครับ <coughs> แต่เพื่อนๆเนี่ยคนไหนก็อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับที่ที่นี่เลยที่ที่ผมเขียนไว้ในช่องข้างล่าง YouTube ช่อง ตรงช่องผมนะครับ อธิบายนะเพื่อนๆก็ไปดูได้ มาเที่ยวหาก็ได้ตอนเย็นๆนะตอนที่ฝรั่งไม่มีก็ เพื่อนๆก็ทยอยมากันคนสองคนก็ได้นะครับ หรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้นะมาเอาอ้อยมาให้ก็ได้นะ แต่หรือว่าแค่อย่ามาดูเฉยๆก็ได้นะครับ อืม ถ้าคนไหน ก็ชอบมาดูก็มาดูได้แต่น้องทรายจะดื้อนิดนึงนะจับไม่ค่อยได้นะเพื่อนๆอันนี้ผมขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นช้างที่แบบเอ่อค่อนข้างที่จะดื้อเนาะไม่เหมือนช้าง ตัวอื่นเนาะเพราะว่ามันเติบโตในป่านะครับมันไม่ได้เติบโตจาก ที่เราเลี้ยงกันมานะมันเติบโตจากแบบ ข้างๆคนรอบข้างมี คนเยอะอย่างนี้เนาะมันเติบโตจากป่ามันทำให้มันชอบอิสระนิดนึงเนาะ ไม่ให้คนอื่นจับสักเท่าไหร่ เออเฮ้ยมีไปไกลแล้วถึงเรื่องนี้นี่ เออกลับมากลับมา เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนั้นไปนู่นแล้วดิไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูนะครับเล่นโคลนเล่นอะไรนะเดี๋ยวเล่นโคลนเสร็จไปเล่นน้ำหรือเปล่าไม่รู้สองตัวนี้นะ นี่ก็ดูน้องสายนะครับ นี่น้องสาย ลงมาแล้ว ผมไม่เหยียบแล้วเนี่ย ไม่น่าเหยียบเดี๋ยวผมจะเอา นี่เดี๋ยวผมจะเอาขี้มันไปเพิ่มนะเพิ่มมาให้มันเล่นเนาะ นี่ เออน้องสายกับเราเนี่ยโอ้โห เออยูเซยูสายดีจริงๆเลย ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูวันละคลิปสองคลิปนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเออที่ผมบอกไปนั่นแหละถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาดูก็มาดูได้นะครับเดี๋ยวพรุ่ง ไม่ใช่พรุ่งนี้เออมาดูได้นะครับไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆ Let's go.